เล่นปิงปองให้มีความสุขแล้วก็สนุกสนานกับมันให้ได้มากที่สุดค่ะ
ปิงปองคือให้ทุกอย่างในชีวิตที่มีตอนนี้เลย
ได้ไปต่างประเทศเราได้แบบได้เจอเพื่อนเยอะ
ได้ฝึกความคิดของเราค่ะ เราก็ต้องจดจ่ออยู่ตลอด แล้วก็สมาธิเรื่องการตัดสินใจด้วยค่ะ
สำหรับผมมันคุ้มนะครับว่าเราได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรารักนะครับ
ปิงปองคือเราก็สามารถแบบเอาไปสอนผู้ใหญ่ที่เขาแบบอยากออกกำลังกายหรือว่าเล่นที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ปิงปองเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ แล้วก็สำหรับคนสูงวัยเนี่ยเหมาะมากค่ะ
เราเริ่มจาก basic พื้นฐานให้มันเริ่มแน่นแล้วเราค่อยเพิ่มความหมุนจุดตก แล้วก็ท่าทางการตีที่ถูกต้องเข้าไปครับ
ผมไปอยู่ยุโรปมาเขาเน้นพวกเทคนิคปาดซ้ายปาดขวาเล่นลูกนอกโต๊ะเอาเพลย์
หาตัวเองให้เจอ ถ้ารู้แล้วว่าตัวเองชอบอะไร ขอให้ลงมือทำให้เต็มที่ก่อน
ก็อยากจะฝากให้ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็มีความรับผิดชอบให้โฟกัสตรงนั้นให้เยอะๆแล้วก็ลงมือทำให้มันสุดๆไปเลยค่ะ